สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SU Plastic นะฮะ แล้วก็วันนี้เราพบกับถุงตามังกรคู่ครับ เป็นถุง เอ้ย ไม่ใช่ที่ เป็นเชือกตามังกรคู่ครับ ครับ ก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูของจริงกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ข้างในอย่างนี้ครับ คือเชือกล้วนๆเลยครับ ซึ่งครับเราขายเป็นราคาส่งครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ขายราคาไม่แพงครับ ส่งได้ทุกพื้นที่ครับ ถ้าต้องการจริงนะครับ เรายินดีส่งให้เลยครับ ขายยกแพ็คเลยครับ สามารถไปขายต่อได้นะฮะ หรือว่าไปใช้ในอุตสาหกรรมครัวเรือน อุตสาหกรรมต่างๆได้นะครับ หรือบริโภคทั่วไปได้เหมือนกันนะครับ ครับ ไม่ใช่มีแค่นี้ครับ มีเยอะมากครับ ยังมีถุง 5 บาท 10 บาทนะครับ แล้วก็เชือกอื่นๆอีกมากมายครับ โดยเฉพาะเชือกลวดด้วยนะครับ นี่ครับ เรามีมากมายเหลือเกินนะครับ สนใจทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook นะครับ Sukitplastic ครับ SUKIT แล้วก็เว้นวรรคนะครับ PLASTIC ครับ ขอบคุณมากครับ